สวัสดีครับ STEEL Play Channel นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการชำระค่าปรับจราจรนะครับหรือว่าการชำระใบสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะครับผมซึ่งสะดวกมากๆนะครับไม่ต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจเลยนะครับผมและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าถ้าหากเราไม่ชำระตามกำหนดเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับผมจะถึงขั้นออกหมายจับเลยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมารับชมได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปรับชมกันเลยนะครับเพื่อเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนะครับแล้วก็ลดการเกิดปัญหาการจราจรนะครับผมทางบชน.นะครับได้กำหนดหลักเกณฑ์นะครับผมโดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับจะเป็นการออกใบเตือนนะครับผมเมื่อได้ใบสั่งแล้วไม่ชำระค่าปรับตามระยะเวลาที่กำหนดในใบสั่งนะครับตำรวจจะออกใบเตือนจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับภายใน15วันนะครับ โดยให้ถือว่าได้รับใบแจ้งเมื่อพ้นกำหนด15วันนับแต่วันส่งและจะต้องชำระค่าปรับภายใน15วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งนะครับส่วนขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นการออกหมายเรียกแล้วนะครับเมื่อไม่ชำระค่าปรับตามใบเตือนนะครับตำรวจจะส่งข้อมูลไปยังกรมการขนส่งทางบกดำเนินการตามมาตรการงดออกเครื่องหมายการเสียภาษีนะครับและพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกให้มาชำระค่าปรับนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนที่3ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการออกหมายจับนะครับเมื่อไม่มาตามหมายเรียก2ครั้งนะครับจะยื่นคำร้องอนุมัติขอศาลออกหมายจับกรณีเบี้ยวจ่ายค่าปรับจราจรมีความผิดตามมาตรา 155 ผู้ใดไม่ชำระค่าปรับในเวลาที่กำหนดโดยไม่มีเหตุอันสมควรต้องระวางโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาทในขั้นตอนนี้ผู้ต้องหาต้องเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนด้วยตนเองณสถานีตำรวจที่ออกหมายเรียกเท่านั้นนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาชำระค่าใบสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังกันนะครับก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ใส่ PIN 6 หลักลงไปนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับให้แตะไปที่คำว่า G Wallet นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานิดนึงนะครับผม ไปแตะที่คำว่าจ่ายบิลนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่เมนูค่าปรับจราจรนะครับ โอเคก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับในช่องแรกนะครับก็จะเป็นเลขที่ใบสั่งนะครับ13หลักส่วนอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับส่วนท่านใดนะครับที่โดนยึดใบขับขี่นะครับผมจะต้องไปชำระเงินที่สถานีตำรวจตามที่ระบุไว้ในใบสั่งเท่านั้นนะครับผมสำหรับวิธีการดูเลขที่ใบสั่งนะครับผมก็ให้มาสังเกตที่ใบสั่งด้านบนนะครับจะมีตัวเลขสีแดง13หลักอยู่นะครับก็ให้เรามากรอกที่ช่องนี้นะครับผม ส่วนกำหนดระยะเวลาที่ต้องชำระนะครับผมก็จะอยู่ในใบสั่งเลยนะครับผมอย่างใบนี้นะครับเขาก็กำหนดไว้ว่าชำระค่าปรับภายในวันที่23 สิงหาคม 2565 นะครับผมซึ่งในใบสั่งนี้นะครับผมโดนค่าปรับอยู่ที่ 500 บาทนะครับดังนั้นนะครับเราจะต้องรีบชำระก่อนวันที่กำหนดในใบสั่งนะครับผมต่อมาเราก็มากรอกเลขที่ใบสั่งกันเลยนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราแตะถัดไปนะครับ โอเคระบบนะครับเขาก็จะแจ้งข้อมูลขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขที่ใบสั่งที่เราได้รับมานะครับแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ที่กระทำความผิดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่จะต้องชำระนะครับผมซึ่งระบบเนี่ยเขาก็จะดึงข้อมูลขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับว่าเราจะต้องชำระเท่าไหร่นะครับผมแต่ก่อนที่เราจะกดยืนยันชำระเงินนะครับเงินใน G Wallet จะต้องมีเพียงพอด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนที่จะมาชำระค่าปรับด้วยนะครับผมเมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาแตะที่คำว่ายืนยัน ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับแล้วก็มาแตะที่คำว่ายืนยันการจ่ายบิลนะครับ ใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังลงไปเพื่อเป็นการยืนยันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ระบบก็ได้ทำการบันทึกบิลสลิปนะครับเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเราก็ชำระค่าปรับจราจรเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ทำใบสั่งหายนะครับผมก็เข้าไปตรวจสอบใบสั่งได้นะครับที่ ptm.police.go.th นะครับผมซึ่งเป็นของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมเมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับก็ให้เราทำการลงทะเบียนสมัครเข้าใช้งานให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วเราก็ค้นหาใบสั่งของเราแล้วก็นำมาชำระได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมและดีที่สุดนะครับก็ขับขี่รถอย่างปลอดภัยเคารพกฎจราจรนะครับผมจะได้ไม่มีใบสั่งออกมานะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ